ออกตามล่าอีโมตสุด limited ใน map The Strongest Battlegrounds EP สอง เรามาดูกันว่าใน อี พี นี้พี่จะได้อีโมตอะไรบ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลท์ด้วย ร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่ สิบ บาท บริการกด game pass map ดังๆ แค่พิมพ์ชื่อ ไอ ดี Roblox หรือถ้าอยากอัพเวลไวๆหาไอเทม map บล็อกฟุต และ map Fish พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ปลอดภัยส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลยมาครับผมอันดับแรกเราก็มาประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่านะครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับน้องคนนี้นะครับผมที่ได้ game pass Final Spark ไปนะและเช่นเคยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะถ้าน้องๆช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับผมพี่ก็จะสุ่มแจก game pass แปลงร่างหนึ่งรางวัลอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ไอ ดี กันเข้ามาด้วยถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยมาผมพี่ขออนุญาตเล่นเป็นจีนอสนะบอกอุ้ยมาถึงก็เจอตึงเลยเออน้องสลองกาโร่บัฟก็ให้มาก่อนหนึ่งตัวหวานๆไปเลยจังหวะนี้ ไปกันต่อผมมา ขออนุญาต ulti ยัดหน้าเลยแล้วกันนะผมบีก็กดอย่าไปหย่องไม่ใช่หมูเว้ย นี่ไงมาก่อนหนึ่งครับผมจับโดนนะจังหวะนี้แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งไอ้จะไปไหนแตกเฮ้ยยืนนิ่งทำไมพระผมยืนนิ่งทำไมนี่นี่โดนโดน อยากโดนอีกเหรอไหนยังไม่หมดอีกเหรอนี่ไงหุยจับแม่นซะด้วยเป็นไงอย่างตึงสวัสดีครับ นี่ไงคนหนึ่งคนเมื่อกี้นี่หว่าใส่ได้ต่อยหนึ่งสองรวบไป skill หนึ่งมาปับเรียบร้อย finisher ไปสวัสดีครับผมเบคอนเบคอนเหมือนกันเบคอนเหมือนกันนี่ยังไงพี่เป็นนักล่าเบคอนไว้น้อง เบคอน Slayer นี่ไงก็สวัสดีครับบุ๊กบุ๊ก จะไปไหนเรานี่โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้มันแค้นจัดว่ะอย่าแค้นน้องอย่าแค้นพี่มาล่าคิวเฉยครับน้องมาล่าให้ผู้ชมดูเออเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเปลี่ยนเป็นโซ่ดีกว่า <laughs> เรียบร้อยปาดมั่วปาดมั่วนี่ปาด skill มาผม ใส่แดดมาหนึ่งสองสามย่ำมอมนี้เป็นไงอะตอมิกซามูไรนะผมได้ buff มานิดนึงนะจังหวะนี้อัพปะคะเด็ดอืมไม่โดนนะผมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยหมอนี่เสือกทำไมอย่าเสือกโอ้กูจะ finisher ได้เดี๋ยวเมื่อกี้ อ้าวเรียบร้อยดีอย่างนี้ อ้าว ย่อเรียบร้อยอ่ะเข้า cutscene finisher แบบตึงๆไงน้องวู้โคตรตึง มา ไม่เคยยอมอยู่แล้วครับไม่เคยยอมใครใครอยู่แล้วครับเรียบร้อยไปเลยครับ ปัง Easy โคตรเท่ว่ะ เฮ้ยอะไรนี่ไงรู้จักไหมเฮ้ยสกาโมโตเดย์เคยดูหรือเปล่าไอ้น้องนี่ บาปเขาให้ เป็นไงโชว์ emote ไปหนึ่งทีครับผม เอาเฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนวะเฮ้ยเออกำลังจะ finisher นี่ไงบาปเขาให้ได้มาอีกหนึ่งตัวครับผมสุดหล่อไปกันต่อครับผมจังวันนี้ขออนุญาต ulti เลยแล้วกันนะผมแดดตรงใส่หน้าครับผมต่อยหนึ่งจับด้วย skill หนึ่งมาเรียบร้อยเลยแตกจะไปไหนมาอีกแตกอีก <laughs> เดินมาอย่างนี้เลยเลยนี่ไงโดน skill หนึ่งมาครับผม กระชากลากมาแถวนี้ชาร์จ skill สามรอปล่อยเจ็ดได้หูมันบล็อกมันบล็อกเฮ้ยโดนนะโดนนะ แต่แดดต่อย ต่อยดักหนึ่งสอง bomb skill สองเลยนะ ยังไม่แตกแดดตรงบล็อกตึงบล็อกตึงไอ้น้องแล้วก็ตามด้วยเจ็ดได finisher อันนี้มันจะ finisher ของพี่วะ เฮ้ยอย่าน้องอย่าแดดอ้อมหลังต่อยหนึ่งสองนี่ไงมันจะ finisher ใคร finisher ไปเลยจังหวะนี้เฮ้ยอ่าได้แล้ว emote มาดูว่าเราจะได้ emote อะไรนะผม ฮะอะไร come at me come at me โอ้ เป็น emote แบบควักมือเรียก <laughs> ควักมือเรียกตีนนะ <laughs> emote ควักมือเรียกตีนไปต่อ จะไปไหนแล้วโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้แบบเอาสุดนะเอาสุดนะจัดไปน้องพี่ชอบอยู่แล้วพ่อหนุ่มพี่ชอบอยู่แล้วเด็กขี้แค้นน่ะเข้ามาเลยเรียงตัวน้องใส่ได้ต่อยหนึ่งสองไม่โดน ใส่แล้วสวนอ้าวโดนอ้าวรวบมาแตกไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมสุดหล่อ เฮ้ย ขอหน่อยเฮ้ย อย่าบอกนะนี่มันนี่มันอี อีอะไร อีซากิหรือเปล่า <laughs> แตกโอ้โหได้มงกุฎด้วยป่ะเอาสวยแล้วน้องน้องกูไปตีเขาไม่เยอะไอ้เหี้ยกูไปตีเขาไม่เยอะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูสร้างศัตรูเยอะ โอ้โหไม่เยอะจัดนะน้องมันหลุมพี่คนเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นน้องสุดหล่ออิซากิแหลกดอแล้วก็เจ็ดได้ตามเดี๋ยววิ่งได้ว่ะหนึ่งตัวบาปเขาให้เฮ้ยกูมี ulti ด้วยเว้ยไม่กลัว ulti เลยเหรอ นี่อ่ะชาร์จยิง โอ้ยพวกนี้มันตามสุดจัด <laughs> เมียติเว้ยเข้ามา ไอ้ไอ้หนุ่มคนนี้นี่อ่ะรวบมาผมจังหวะนี้บอมมือสองยัดหน้าไปอุ้ยไม่แตกว่ะ มงกุฎมาแล้วครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้น้องพี่ กูโดนกูโดนกันดั้มสองตัวไล่โอ้ น้องช่วยกูด้วย กูโดนกันดั้มสองตัวไล่อ่า เรียบร้อยน้องกูไม่รอดแน่จังวันนี้ อ้าวกูโดนเสียบ อ้า โน เออ เชียคนเจ็บน้องเฮ้ย เรียบร้อยเป็นกันดั้มสองตัวมึงจะไปรอดได้ไงวะ มาเออไอหมอนี่อ่ะเฮ้ยมึงต้นตอแห่งความแค้นต้นตอแห่งความแค้น ไอ้กับบอม skill สามอ้าวแตกได้มาหนึ่งตัว มาเลยครับผมสุดหล่อทีนี้นี่ไง รวบมาครับผม skill สองย้ำใส่หน้าไปตบหนึ่งตามครับผมเอาเจ็บอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแปลกๆนะแปลกๆนะเฮ้ยเฮ้ยว่าชัดละชัดละไอ้น้องเฮ้ยไปไหนกูก็โดนลุมเฮ้ย นี่ไงที่โดนนะผมอืม skill สองลากมามึงจะไปไหนเอ้าผิดตัวว่ะโทษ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 พี่ทำผิดตัวไอ้น้อง นี่อ่ะบอม skill สามตามด้วย skill สองแนทหน้าไป เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร มาดิมาดิแขนเหรอหน้าแดงๆต่อยดักได้เอาสวยดีครับรวบ skill หนึ่งมาครับผม เอออย่างวันนี้อาร์ต skill สามยัดเข้าที่บอลหน้าเจ็ดไดตาม finisher ปิดไป วู้ฮู้โคตรตึงโคตรอันตราย เฮ้ยอะไรอะ เอามาถึงก็จัดเลยเฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลยคุณยืนอยู่เฉยๆมี ulti แล้วห้าวเออมี ulti แล้วมึงห้าวกูเหล็กดอกครับผมจังหวะนี้ยิง skill สามใส่หน้าตามด้วย skill สอง bomb ใส่แดดอ้อมหลังตึงๆบล็อกตึงอ้าวโดนย่ำกระหม่อมเจ็ดไดตามครับผมจังหวะนี้โอ้โดนเคาน์เตอร์ อ้าวอ้าวแดดตึงมั่วแดดตรงมั่ว รวบด้วย skill หนึ่งแตกไปครับผม เอออะไรอยากได้เหรอ อาดัมตับเป็ดหรือเปล่าอาดัมวิ่นึกว่าจะเคาน์เตอร์ ต่อยอ้าวรวบมาเรียบมา finisher ได้มาอีกตัว <laughs> ครับผมไปกันต่อวิเคาน์เตอร์ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยน้องใจเย็นน้องพี่ขอคิวหน่อยครับพี่ขอคิวหน่อยครับพี่จะต้องการ emote ครับน้องพี่ต้องการ emote นี่ emote ใหม่อยู่ไหนเออพี่ขอหน่อยครับสักสองสามคิวเออจังหวะนี้เตะกันพอ รวบมาหนึ่งตัวผมบับเข้าหน้าแตกไหมจังหวะนี้โอ้เรียบร้อย เฮ้ยนี่วิ่ไม่โดนตัวนั้น อีผิดตัวผิดตัว เอาแต่ไม่เป็นไรครับผมยังได้อยู่ตัวนี้ก็แตกหรือเปล่าแตกไหมอุ้ยไม่แตกว่ะเอ้าไม่โดนเอาไปโดนตัวหลัง โดนตัวหลังเฉยอะไรวะเนี่ยเลเซอร์จี จะไปไหน อืมชาร์จยิงอืมแล้วก็ตามด้วยเจ็ตไดตามดูเรียบร้อยได้มาอีกตัว สวัสดีครับทำอะไรกันครับแถวนี้คนเยอะจังเลย <laughs> อะไรกาโร่ไม่ใช่กาโร่ซุยริว แตกหมดอะจังหวะนี้เอาหมดอะเออกวนตีแล้วกูบ้า เออเอาบทบ้าคลั่งเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งเลยน้องเฮ้ยได้แล้ว emote กดรับไปเลยครับผมจังหวะนี้จ่อหน้าเลยครับผมนี่เลเซอร์จ่อจ่อเฮ้ยโอ้โหรวมกันเยอะจัดเลย ยังไงก็โดนนะผมจังหวะนี้ โอ้เรียบร้อยเจ็ดใจตามอีกทีหนึ่งครับผมบับเขาให้ มาเรามาดูกันว่าเราได้ emote อะไรนะผม ไหนขอดูหน่อยสิ ฮะเอา เอาเหรอ exit อ๋อทางออกอยู่ทางนู้นอะไรกันครับเนี่ย แค่นี้เหรอ emote โอ้อยากได้คิว emote ว่ะ มาไปกันต่อผมเศร้าเดี๋ยวผมหนุ่มอืมต่อยดักหน้าเขาให้บอมแซ่คิวสองใส่หน้าเต็มๆว้าว finisher แบบตึงๆครับน้องอืมโอ้โหลากมาไกลจัด เออ สวัสดีครับสวัสดีครับแถวนี้มีอะไรหรือเปล่าอุ้ยอะไรเด้งมาอะไรเด้งมา <laughs> เด้งมาเข้าเท้าอย่างนี้ก็โดนนี่ไอ้น้องของ finisher นะครับ ไปต่อแดดตรงหนึ่งสองสามจับเลยสี่สอง นี่ไงแตกหรือเปล่าจังหวะนี้บึ้มเรียบร้อยเอาใครอีกเนี่ยบอมสามอู้โดนรวบก่อน อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่น้องเจ็ดไหนตามครับผมอ้าวได้มาหนึ่งตัวนี่ เฮ้ยโดดได้อีกทีแล้วก็โดดตามเจ็ดได้อีกทีอู้ไม่แตกว่ะ อืม ไปไหนนี่ต่อยบอมสองยัดหน้าอู้ไม่แตกว่ะเจ็ดได้ตามอีกทีอ้าวได้อยู่ สวย ไปต่ออือบอมสองยัดเข้าที่เบ้าหน้าแล้วตามด้วยเจ็ดไดอ่ะโอ้โหถึงเฉยอืม finisher แบบตึงๆ สวัสดีครับทำอะไรกันครับสุดหล่อ ตาคิวสองยัดเข้าที่เบ้าหน้าอีกที นะเตะกันก่อนอุ้ยไม่โดนว่ะ นี่เออแต่ skill สองโดนนะ จับอีกทีนึงนี่ skill สองตามอีกที เฮ้ยเฮ้ย ต่อยหนึ่งสองรวบหนึ่งมาครับผมอืมบอมที่สองยัดเข้าที่เบ้าหน้าอ้าวเรียบร้อยได้ finisher โอ้โหโคตรเท่อะ finisher อันนี้อืมอุ้ยได้มงกุฎอีกแล้วเฮ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกูได้มงกุฎทีไรกูโดนอย่างนี้ทุกทีเฮ้ย มึงจะเอาทุกมงกุฎเลยไม่ได้นะน้อง อย่าอย่าใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้โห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 ได้ตึงได้ตึง โดนรวบอือหืออาจารย์ตะเป็ดกูจับรวบสองมาใจเย็นน้องเออจะได้ไม่โดนกูนี่กูยิงสามใส่หน้าเลยไอ้น้องเจ็ดได้นี่ขอ ulti นะคะอู่มาแล้วอ่ะ นะ ulti พี่มาแล้วครับน้องนี่ สวยแล้วพวกมืออ่ะนะมี ulti หรือเปล่าเออไม่มีห้าวนะ โดนอ้าวเสร็จเลยยังวันนี้มาในแถวนี้เรียบร้อยครับผมไปกันต่อนี่เอาจับโดนตัวเดิม พลาดแล้วจังหวะนี้นี่ไงเลเซอร์ยัดหน้าไปอะไรอะไรเนาะเตะกันคออูไปโดนป่ะนี่ไงแต่โดน skill ที่สองครับผม โอ้โห มีมงกุฎนี่เล่นโคตรยากเลยเฮียกูโดนไล่ตลอดเลย <laughs> ไม่รู้มันมาจากไหนบ้างเยอะจัด มา ไม่มีมงกุฎแล้วผมจังวันนี้เจ็ดไดนี่ไงโดนโดนกูขอ finisher หน่อยแล้วกันเมื่อกี้ล่ากูเยอะจัดพวกมึงอ่ะเออมาเดชาร์จปล่อยให้ผมจังวันนี้ตามด้วยเจ็ดไดเรียบร้อยอืมสวยมันต้องอย่างนี้สิสุดหล่อเออ อันนี้ไปไหนปล่อยหนึ่งสองรวบด้วยเอาโดนไหมตัวนี้ โอ้โหไม่ finisher ว่ะไม่เป็นไรผมเจ็ดได้ตามอ้าวได้อยู่ไอ้น้อง มาเดมาเดนี่ไงพวกมึงห้าวนักนะนะเมื่อกี้นี่เออ กูมีมงกุฎหน่อยไม่ได้ล่าจัดเลย โดนเอายืนนิ่งยืนนิ่ง <laughs> รู้ชะตากรรม ยืนนิ่งมันรู้ชะตากรรม เจ็ดได้มาครับผมอีกตัวอ้าวสวยน้องกูล้านหมดไม่สนลูกใครน้องกูต้องการคิวอะไรโอ้ยโอ้ยแดดตึงแดดตึง ไอ้แดดหนึ่งสอง รวบ skill หนึ่งมาครับผมอืมชาร์จ skill สามอืมเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ ไปต่อรวบ skill สามมาอ้าว เรียบร้อยเลยครับผมครบแล้วจังหวะนี้ไหนขอดูหน่อยซิว่าได้ emote อะไรครับผมกดรับไปเลยอ่าปรับเขาให้ ลีกเอา ลีกเออ มันคืออะไร ยกดาบ ถ้ายกดาบเนี่ย ถ้ายกดาบเนี่ยเอาจริงดิ เยอะ มันคือท่าอะไรวะทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่เขามาหน่อยนะครับผมโอเคผมก็จบกันเพียงเท่านี้นะสำหรับล่าอีโมตสุด limited นะผมใน map The Strongest Battlegrounds EP สองนะครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า